สวีดัสสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนภูมิพลครับ ก็ ผมจะบอกเลยว่า บรรยากาศดีเหมือนเดิม เพราะว่าผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว ก็ประทับใจนะครับกับสถานที่บรรยากาศดีต้นไม้เยอะ นะอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบ นะฮะ บรรยากาศดีครับผม นั่นแหละครับผม ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ที่ผมได้มาทำการสำรวจนะครับ ก็มันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะที่เขาว่ามันเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ซึ่งผมก็ว่า มันอยู่ข้างหน้านี่แหละ ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ มันมีลูกอะไรไม่รู้อยู่ที่ใต้ต้นมันนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเดินเข้าไปได้หรือเปล่า เขาจะว่าผมหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะฮะ นู่นมันอยู่ตรงนู้น น่ะไอ้ลูกนั้นน่ะไอ้ลูกนั้นน่ะไอ้ลูกนั้นน่ะลูกเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี้ย ไม่รู้ทุกคนเห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่ ผมเห็นว่ามันเป็นลูกอะไรไม่รู้อะ กลมๆเขียวๆนะฮะ <laughs> อยากจะปีนขึ้นไปกินเหลือเกิน นะฮะ โอ้ตรงนู้นมีฮะตรงนู้นมีนี่อีก เขากำลังก่อสร้างอะไรกันไม่รู้ครับแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนศาลาอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ฮะดูครับ น่าครับ เป็นเหมือนศาลาครับผม ก็ ใช่ครับ เจ๋งมากเลย เป็นแบบ เหมือนเรือนไทยที่อยู่ตรงแบบริมน้ำครับ น่าแหละครับแล้วก็เดี๋ยวแต่ตอนนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนะครับเขากำลังก่อสร้างกันอยู่ครับผม เดี๋ยวเราจะ พาไปชมครับ ไปครับ นี่ครับบรรยากาศครับโดยรอบๆนะครับ ผมว่าถ้าสร้างเสร็จก็คงจะสวยน่าดูเลยฮะ นั่นแหละครับ ก็บริเวณนั้นเขาจะเดิมทีเขาจะเอาไว้แข่งเรือกันนะครับ แข่งเรือกันที่แม่น้ำ เรือยาวนะครับ แข่งเรือยาวกัน ก็ ผมว่าเขาก็ยังจัดแข่งอยู่นะครับเพราะพอดีว่าผมไปเห็นป้ายเขายังมีการจัดการแข่งขันกันอยู่ฮะเหมือนกัน นะฮะแต่ช่วงนี้ไม่แน่ใจ น้ำมันคงน้อยเนี่ยเขาก็คงแบบพักไว้ก่อน <laughs> นั่นแหละครับ นี่ฮะ ส่วนตรงนี้ฮะที่เราเดินมาเนี่ยตรงนี้เป็นลานน้ำพุครับ น้ำพุแห่งความอดทน ซึ่ง มันเป็นแบบน้ำพุที่เขามีเขาเรียกอะไรนะ แง่คิด แง่คิดไว้อยู่ในนั้นนะฮะแต่ว่าพอดีว่าวันนี้เขาไม่ได้เปิดเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ฮะเดี๋ยวดูนะฮะ เห็นคำว่าอดทนไหมครับ นั่นแหละครับ ถึงได้บอกไงว่ามันเป็นน้ำพุแห่งความอดทน <laughs> ก็ถ้าเขาเปิดนะมันก็จะแบบเนี่ยมันจะสวย เนี่ยเขาจะเปิดน้ำพุแบบรอบรอบนี่เลยฮะ แล้วเราลองคิดดูฮะ ถ้าเรามันนั่งอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วก็ชมบรรยากาศครับ โน่น แม่น้ำ นั่นคือแม่น้ำปิงฮะ เพราะที่นี่คือเขื่อนภูมิพลครับ นี่ สวยไหมฮะ แม่ ถ้าได้แบบนี้สักหลังนี่คงจะดี เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงครับ มีสายเข้าครับผม โอ้โหแป๊บนึง ครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวผมคงต้องไปแล้วฮะ เดี๋ยวผมกลับมาถ่ายใหม่อ่ะฮะ พอดีว่า ข้าวมารอที่ห้องแล้วครับผม พอดีสั่งข้าวมา แล้วก็ พอดีว่าออกมาในระหว่างรอก็เลยออกมาดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยฮะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม กลับมาใหม่นะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปถัดไปนะ อย่าลืมกด next กันด้วยละกันสำหรับวันนี้ ไม่ใช่สำหรับวันนี้เลย เดี๋ยวมา โอเค แล้ว มันก็ต้องกด next คลิปถัดไปแล้วแหละนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไงเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปเร็วๆนี้ แป๊บๆ เดี๋ยวมา โอเค ไปแล้วฮะ